พากันมาเอาคันสะดุ้งค่ะ เป็นไม้ไผ่ชนิดไม้ฮวกหางช้าง มันเบาค่ะ เวลาเราไปยกมันยังเบา เฮ็ดให้สะดุ้งเราเบา บ่ต้านน้ำ บ่หนัก ค่ะ เป็นไม้ฮวกหางช้าง หน่อไม้ก็เกิดดีดีค่ะ น้องเชอกำลังเลาะหาอยู่ค่ะ ว่าสิเอาลำใด มากับคุณเหมา น้องวลินค่ะ
ปานใดเอ็มก็บ่หัวใจดอกมิแต่ด่ากันเพราะว่าฉันจะเป็นลูกกะโลก
เป็นไม้ไผ่ เพิ่นว่าเป็นไม้ไผ่หางช้าง น้องเชอกำลังหาอยู่ มันอ่อนโพด ต้องเอาเข้มๆแหน่จักหน่อย
คุณเหมากับพารอขึ้นไปเอาขึ้นอีกแล้ว
อายุลำไผ่ปีหนึ่งน่ะพอดีว่าเพิ่นว่า
จ้าแม่นเยอะ
ได้ โอ้นานได้ไม้แล้ว
บาทนี้
ฟันเขาเดียวได้แล้ว ได้ลำเบาบ่ของน้องวลินน่ะเบาบ่
เบาค่ะคือบ่ใช่หาศอกก็ได้ลงคลอง
โอ้เบาเบาว้าเบาเบา เบานี่อุ้ยลำบางงาม
เอาดึงใจน้องเขากันฮะ เอาลงละ เอา ทั้งหนูทั้งกระลอก ทั้งหนูหรอก เอา กวนไปอีกแล้ว
โอ้งามลำงามว่ะ ลำงามพร้อมเดี๋ยวจับมันดูมันเบาบ่
อะไร
ลำไผ่
ต้องตัดจังสิลูกถ้าบ่ตัดมันเป็นลำแบบนี้มันหนักเยอะ
จ้า โอ้เบาเบา
มันบ่
เบาเดี๋ยวมันแห้งลงก็สิโอเค
ของเชื้อนะงามๆที่
ย่างเลาะไปเลาะมาหาลำงามๆ ก็หมายว่ามันจังเบาค่ะไม้ไผ่ชนิดนี้ เวลายก เฮ็ดให้สะดุ้งเราเบาไปพร้อมคันเบา
ขวทั้งหลังเชื้อก็มีแต่ลำงามๆ ขวทั้งหลัง
ยกง่าย
นั่นหลับนะ
น้องเชื่อว่างาม
นี่ขวานี่รู้ เมา มาตัดปลาย
หน่อไม้เพิ่นเพราะว่า
ตัดปลายแยกก็ได้เดี๋ยวยะลากขึ้นมา บ้านเขารักไม่พยุงได้เงินล้านเนาะ
เชื่อสาวเตียสะดุ้งให้ ลำหนึ่งกะคันหนึ่งเนาะ
แต่ว่าของเราน่ะงาม ลำเกี้ยงงาม
ลำต้นหนึ่งน่ะ
จ้าได้คันนึง
ได้คันหนึ่งค่ะ
เพราะว่าต้องตัดแต่งส่วนที่ว่าเหมาะสมต้นหลายมันหนาแล้วมันสิหนัก
ช่วงกกมันหนัก
จ้า
แต่เราเป็นช่วงปลายมัน ค่ะนี่ ตัดเอาช่วงปลาย
แม่น
ช่วงปลายช่วงนี้ค่ะจังเบาถ้าเอากกมันก็สิหนักโพด ค่ะ ต้นหนึ่งกับคันหนึ่งค่ะคันสะดุ้งต่อคัน โอ้ลำนี้ก็ซื้อดีอยู่นี่ มาลากมา
เดี๋ยวขึ้นห้างกัน
ดึงว่า
ก็ระวัง
<laughs> ล่ม
นะคะ
นักหาง เฮ็ดเตรียมไว้จักหน่อยฝนก็เร่ง เราก็สิได้ไปยกสะดุ้งโอ้ลำตัวนี้ลำยาวดีเนาะ
ฝนเร่งก็จะไปละลา
ลำยาว มื้อนี้สาวอีสานบ้านทุ่งค่ะกับครูเหมาน้องเชอน้องวา พากันมาเอาอุปกรณ์ส่วนหนึ่งของสะดุ้งที่จะไปประกอบเป็นสะดุ้งยกหาปลาเนาะค่ะก็คือเป็นคันมัน มาเอาคันไม้ไผ่ ไม้ไผ่ หางช้างเพิ่นว่า ไม้ไผ่ฮวกหางช้าง ช่วงปลายค่ะมันจั่งเบา อันนั้นโอ้คันเบ็ดบ่สวย ค่ะ
หยุดปลา
ได้3ลำแล้ว
คันบักใหญ่คัน
เบ็ดปลาหลดติ ลำนี้ก็สวยไปอีก โอ้มีแต่ลำสวยๆเออสวยดีวะนี่ บ่สั้นบ่ยาว
เอาถึงไหน
เอาเถอะ แปดก็แปดศอกมันตัวซ้ำเลยตัว
เออนั่นละงามแม่นอยู่เอาขอนั่นละงามอยู่
เอาแต่พวกเจ้าว่าเพราะว่าข่อยกับสักแต่ยกซื่อ
<laughs> สักแต่ยกแต่ว่าเบิ่งบ่เป็น
เบิ่งบ่เป็น
น้องเชอผู้ชำนาญการตัวน้องเชอ
ยายด่าแล้วว่าเด้อไปดูมึงน่ะเศร้าเลยกูเหลียวเบิ่งแล้วบ่เป็นตะถือตะมันงั้น
ได้สี่ ลำ ได้สี่ลำ
เอาให้ยายสองลำนะ <laughs> ยายอยากได้ 7กับ8ฮะ
เนาะ เนาะ
8 ศอกมันกว้างมันใหญ่อะมันยกน้ำแจงสั้นเอ้ยก็เลยไปซื้อแต่หาคันบ่ได้เอ้ยเลยบ่ได้ยก
ซื้อไว้ซื้อๆมันบ่ด่างมันน่ะ
ซื้อไว้ซื้อ
อ๋อหาคันยังบ่พอ
จ้า
ค่ะ เตรียมอุปกรณ์
ได้ก็บ่รู้ว่าจะไปได้จากน้ำ8 ศอกนะ
<laughs> มันหนักอยู่เนาะหวานบ่
มัน2 เซนนึงแหม่คุณหมอ
มัน2 เซนโห
แต่ยายลำดอนเรายังอึ๊บไหวค่ะ
แต่ยันดอดยังไหวแม่นบ่
แม่น
โอ้มันเป็นโกนตัวนะว่า
จ้าไม่กวนแต่ว่าเพิ่นเบิ่งเป็นนึงว่า
มันเป็นโกน วัดแล้วแปด
เข่ากว่า
<laughs> ยกไม้ดูมาเลย
ไหน
โอ้
สนามกันนะ
นู่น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 อัน
แถวหนึ่งแถวสองแถวสี่เห็นบ่
แมน หนึ่งสองแมนแถวสี่จ้ะแถวสี่ของพี่หมี
แถวสี่ แล้วก็ขึ้นไปฮอดโพนพุ่นบ่
คล้องแต่คล้องเลย
เอาพอดีของเขาจะปล่อยที่มันเลยของเขาโบราณ
มันคือน้องไม่บ่นเนาะ
นังเชอวัดศอกแล้วเรียบร้อย
แต่ว่าบ่รู้
ของเพิ่นจากศอกนี่8หรือ9ศอกนี่
ใส่เข้ามาวะ
นี่ของเชอนี่ นี่วัดแล้วศอกวัด
ก็ใส่คาถาในเด้อเฮ็ดให้น่ะอีหยังก่อได้ยินข่าวว่ามีคาถา
มันมาน
โอ้เพิ่นมีคาถาดัวป้องกูป้องอีหยังเพิ่นว่าพุ่นดัว
เพิ่น อ๋อเตี่ย
เออ
เอาไปเรียกเอาเนาะ
โอ้คาถามันหมานวลิน
เอ อ
วัดดูเอาเว้าไปดูวลินเว้าดู
อุ้ยจะมาจะเลิก
อันนี้นี่วัดของเธอดู
อันนี้ก็ทิ้งกันปะจ๊ะ
แม่น เอาไปทิ้งไกลๆเจียงปัดไปไกลๆ
เอาเสื้อกลับบ้าน
เจ้า
เสื้อกลับบ้านบ่
เอาไปใส่ได้นะ
ออกก็ได้ แต่เลิศเลิศเลิศ
ได้คันสะดุ้งพร้อมเรียบร้อยค่ะกลับบ้านตั้งวลิน
ไปเบิ่งเลาะกันพี่น้อง
งาม ขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามคลิปสาวอีสานบ้านทุ่ง เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ